ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้วันที่ 29 สิงหาคม 2533 ขอได้โปรดทราบว่าเวลาพูดเวลานี้กำลังป่วยมาก ลิ้นแตกทั้งแผง พูดไม่ถนัด แต่ก็จำเป็นต้องพูดเพราะว่าเป็นการบันทึกความจำพิเศษ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ความจำพิเศษในบรรดาท่านพุทธบริษัท คือมันพิเศษจริงๆเนื่องจากการป่วยไข้ไม่สบายเป็นสำคัญ เพราะว่าเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2534 ตอนกลางคืนกำลังนอนภาวนาอยู่ เห็นหญิงสาวคนหนึ่งผิวขาวรูปร่างหน้าตาสวย เธอเดินยิ้มเข้ามาหาแต่ว่าเครื่องแต่งตัวของเธอ ผ้านุ่งเธอนุ่งผ้าไหม สีทอง แล้วก็เสื้อสีไหมสีแดงจัด เธอยิ้มเข้ามาหาพอเรามีความรู้สึกขึ้นก็ตกใจ คิดว่าสภาพแบบนี้บรรดาท่านทั้งหลาย ท่านผู้รับฟังบางท่าน อาจจะคิดว่าชายหนุ่มถ้าหญิงสาวมาหาก็มีโชคดี หรือว่าชายแก่หญิงสาวมาหาก็มีโชคดี ที่เรียกว่าควายแก่กินหญ้าอ่อน แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น ลักษณะของสีผ้าของเธอน่ากลัวนั่นคือผ้าสีแดง เพราะเป็นสัญญากันมีอยู่ว่าถ้าหากว่าจะป่วยไข้ไม่สบาย ก็จะปรากฏสีแดงขึ้น ถ้าสีแดงเป็นชิ้นใหญ่ก็จะป่วยมาก ถ้าสีแดงเป็นชิ้นเล็กก็จะป่วยไม่มากคือไม่นานนัก ถ้าสีแดงแดงจัดจะมีอาการป่วยจะหนักมาก ถ้าสีแดงเป็นแดงสีเลือดหมูก็ป่วยน้อย อย่างนี้เป็นต้น ในเมื่อให้ปรากฏภาพอย่างนั้นก็มีความรู้สึกว่าคราวนี้เราต้องป่วย อาการป่วยคราวนี้ต้องน่ากลัวมาก เพราะว่าเสื้อของเธอแดงจัด ถ้าเดินเข้ามาใกล้ แต่ก็มาตัดสินใจคือว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา เราอยู่นี่เราอยู่เพื่อพระพุทธศาสนา ในเมื่อมันจะเป็นยังไงก็เป็นไป ขออย่างเดียวถ้าได้มีโอกาสสอนธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็เป็นการสอนประเภทที่เรียกว่าไม่มีค่าจ้างรางวัล ใครจะให้หรือไม่ให้ก็เป็นเรื่องของผู้ให้ แต่หน้าที่ของเราก็มีหน้าที่สอน แต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ไอ้เรื่องนี้มันเป็นของธรรมดาเรื่อยมาป่วยเรื่อยมา เครียดจัด แต่ว่าคราวนี้หนักกว่าทุกคราวจึงจำเป็นต้องบันทึกและเป็นของแปลก นั่นคือว่าเมื่อถึงวันที่ 22 สิงหาคม 2534 ก็เริ่มเป็นไข้หวัด พร้อมกับมีอาการเหนื่อย อาการปวดศีรษะเกิดขึ้น เป็นไข้หวัดด้วยและปวดศีรษะด้วยตามธรรมดาเป็นไข้หวัดไม่ค่อยจะปวดศีรษะ แล้วก็มีอาการมึนงงเป็นกรณีพิเศษ ขาก็ยกไปขึ้นไอ้ขานี่ประเดี๋ยวก็บวมข้างซ้ายประเดี๋ยวก็บวมขวามันบวมกันมาตลอดเวลา เป็นเวลาเดือนเศษที่ขาบวม บางทีก็บวมทั้งสองขาบวมจนใส่รองเท้าไม่ได้ บางทีก็เปลี่ยนเป็นบวมขาซ้ายบ้างบวมขาขวาบ้าง แล้วก็เมื่อวันที่22 23บวมทั้งตัวหน้าก็บวมด้วย ก็มีความหนักใจอยู่หน่อยหนึ่ง ว่าการป่วยเขานี่หนักใจมากเมื่อพอที่23ตอนเช้า หมอสุธรรม แห่งโรงพยาบาลแม่และเด็กที่วัดท่าซุง ก็มาเช็คร่างกาย ความจริงไม่นัดกับเธอแต่หมอคนนี้มีความห่วงใยมาก ถ้าป่วยไข้ไม่สบายก็ต้องพบหมอสุธรรม ทุกอย่างที่ไม่เกินความสามารถหมอจะต้องทำเพราะเธออยู่ใกล้ ได้ประการหนึ่งถ้าหมอจรูญสั่งมายังไงหมอสุธรรมตามนั้น เธอก็มาเช็คความดันของโลหิต ปรากฏโดยความดันโลหิตวันนั้น ตอนเช้า160ตามธรรมดาความดันโลหิตจะมีขนาด100บ้าง110บ้าง120บ้างถึง130เป็นพิเศษ เป็นอย่างสูงสุด เพราะนั้นความดัน160หมอบอกว่าความดันสูงไปหน่อย ต่อมาการทางกายก็เครียดหนักพูดไม่ออกลิ้นแข็ง เวลาจะสอนกรรมฐานก็พูดไม่รู้เรื่องก็มีความหนักใจ อาการไข้ก็มากขึ้น อาการปวดทางศีรษะก็มากขึ้น ถึงเมื่อวันที่25ก็ตัดสินใจ คิดว่าการทางร่างกายของเรานี่มันไม่ดีจริงๆเพราะการป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นของปกติธรรมดาแต่ว่ามันเกินวิสัยเกินไป คือป่วยเสียทุกวัน ถ้าเรายังจะอยู่แบบนี้อีก อาการป่วยแบบนี้ก็จะมีตลอดไป ถ้าหากว่าเราตายจากความเป็นคนแล้วเราจะไปไหน ไปดูเทวดาไปดูนางฟ้าไปดูพรหมไปดูพระอรหันต์ท่านมีความสุข ไม่มีใครมีความทุกข์มีแต่ความสุขด้วยกันทุกคน สำหรับเราใครๆเขาก็นิยมว่าดีคนนั้นก็ว่าดีคนนี้ก็ว่าดีแต่ความจริงนี่มันไม่ได้ดีเลย อาการทางท้องก็อืดก็เสียดถ่ายอุจจาระก็ไม่ออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีอุจจาระอยู่ก้อนหนึ่งมันค้างมาเป็นปี มันแข็งมากอุจจาระที่ออกมาได้ต้องหลีกอุจจาระก้อนนี้ออกไป มันค้างอยู่ในลำไส้ แต่มันก็เพิ่งมันจะสลายตัวเมื่อเดือนมิถุนายน ที่จันทที่อำเภอที่บ้านของคุณสมบูรณ์คุณวันดี ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีวังสะท้อน มันสลายตัวเขานั้นปรากฏส้วมเกือบครึ่งโถ แต่ว่าต่อมาไม่ช้าไม่นานมันก็ก่อตัวไป ในเมื่อก่อตัวใหม่มันก่อตัวได้เร็วมากมันก็เบียดเสียดลำไส้ คับลำไส้ อาหารที่กินเข้าไปก็ถ่ายไม่ออก เวลาจะถ่ายก็ต้องแทรกเจ้านี่ออกไปมันแสนจะลำบากยากเข็ญ คืนหนึ่งต้องเดินเข้าส้วม 4-5 ครั้งออกทีละหน่อยทีละหน่อยทรมานมาเป็นปี พอมาถึงวันที่ 25 สิงหาคม 2534 เวลากลางคืน ก็มาพิจารณาตัวเอง ว่าเราควรจะอยู่หรือเราควรจะไป แต่ความจริงตามที่พระท่านบอกว่ายังไม่ควรจะไป บอกไว้ตั้งปีพ.ศ. 2530 เอาไว้พูดกันทีหลัง ก็มานึกในใจว่าการอยู่ของเราถ้าอยู่อย่างนี้ มันเป็นการทรมานที่เกินสมควรอายุจริงๆของเราก็ไม่ถึงเท่านี้ ถ้าเราตายไปนานแล้วเราจะมีความสุขมาก ถ้าตายตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเราก็เป็นพรหม ตายตั้งแต่สมัยอายุพระเป็นพระอย่างน้อยๆอายุน้อยๆอยู่ก็เป็นพรหม เพราะไปเที่ยวพรหมอยู่เสมอ ถ้าตายระหว่างนี้ ในช่วงหลังนี้เราก็จะมีความสุขกว่าพรหม ก็มานั่งนึกในใจว่าจะตายดีหรือจะอยู่ดี จึงไปหาพระท่าน พระท่านก็บอกว่าช่วยฉันก่อนทุกอย่างมันยังไม่เสร็จ ขอให้ช่วยให้เสร็จซะก่อนอีกประการหนึ่งบัญชีของวัด ยังไม่เรียบร้อย ประการที่สองบัญชีของโรงเรียนยังไม่เรียบร้อยเขาจะยุ่งเรื่องการเงิน ก็เลยบอกว่าบัญชีเงินฝากทุกอย่างสำหรับวัดก็ดีสำหรับโรงเรียนก็ดีแต่ละเล่ม บอกไว้ชัดว่าเงินประเภทนี้ใช้อะไรใช้เฉพาะดอกผลหรือว่าใช้ต้นด้วย เป็นเงินประเภทไหนเป็นเงินที่มีไว้เพื่อพระก็ดีหรือเป็นเงินไว้เพื่อบำรุงวัดก็ดีโรงไฟฟ้าก็ดี หรือเป็นเงินที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททำบุญมาแต่ยังสร้างไม่ทัน ฝากไว้เล่มหนึ่งต่างหากบอกไว้ชัด ว่าทำอะไรบ้างเรื่องวุ่นวายไม่มี ท่านก็บอกว่าขอให้ช่วยกันก่อน ให้วัดมันเสร็จซะก่อนค่อยพูดกันใหม่ แต่ว่าฉันขอยืนความเดิม ความเดิมของท่านบรรดาแต่พุทธบริษัท ก็จะไม่ขอกล่าวในที่นี้ว่าความเดิมเป็นยังไง ฉันขอยืนความเดิมก็ลาท่านกลับมา ก็มานั่งตัดสินใจคิดว่าขึ้นที่ว่าทุกขเวทนาไม่ครอบงำเรามากเหลือเกิน หนักเกินกว่าที่จะทนต่อไป ถ้าเราหาทางแก้ไขไม่ได้ ก็ขออยู่แค่สิ้นพ.ศ. 2534 ขึ้นต้นปีพ.ศ. 2535 ขอตาย แต่การตายของเราจะตายแบบไหนก็ตาม ถ้าตายอย่างปกติที่เขาตายกันไม่ได้ เราก็จะตายแบบพระโคติกะ แต่คงไม่เชื่อคอตายวิธีตายอย่างอื่นมีถมไปแต่ว่าการตายเหมือนกัน คือทำให้ร่างกายมันตายเสีย จิตใจของเราจะได้ประโยชน์ที่เป็นสุข ขั้นตัดสินใจแบบนี้แล้ว ก็ออกจากร่างกายไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ไปที่ เทวสภา เนี่ยมันพูดเราคิดไม่ค่อยออกบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ไปที่เทวสภาเวลานั้นก็ปรากฏเทวดากับพรหมประชุมกันทั้งหมด ท่านมาประชุมกันหมดเทวดาก็ดีพรหมก็ดีนางฟ้าทั้งหมดเหมือนกับท่านรู้เรื่อง พอเข้าไปถึงเข้าไปกราบท่านผู้มีคุณซึ่งอาการแบบนี้ทำทุกวัน เพื่อกราบท่านผู้มีพระคุณทุกท่านทั้งหมด แล้วก็นั่งลงในสถานที่ท่านจัดไว้ กราบเรียนท่านบอกว่าหลังจากนี้ต่อไป อาการของร่างกายทางท้องก็ดี อาการบวมของร่างกายก็ดี ความดันต่างๆก็ดีความเป็นไข้ก็ดีทั้งหมดที่มันทุกข์ทรมานอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการทางท้องหรือทางเสียงพูด ถ้ามันยังทรมานแบบนี้ต่อไป ก็ขอลาทุกท่าน จะขออยู่เป็นมนุษย์แค่สิ้นปีพ.ศ. 2534 เมื่อขึ้นต้นปีพ.ศ. 2535 ขอลาจากความเป็นมนุษย์ ก็หันไปถามโยมท่านโยมเล็ก เพราะว่าถ้าหากว่าจะมาใส่ที่ดาวดึงอยู่ได้ไหมสักชั่วคราว จนกว่าจะไปถึงจุดสูงสุดคือนิพพาน ท่านบอกไม่ได้คุณ บ้านใครก็บ้านมัน บ้านของใครก็บ้านของมันคุณจะมาใส่ฉันไม่ได้ ถ้าคุณจะตายจริงคุณต้องไปบ้านคุณไม่ใช่บ้านฉัน ก็เป็นนั้นว่าเมื่อท่านบอกอย่างนั้นก็เลยบอกตกลง ถ้างั้นก็ขอไปบ้านที่มันอยู่บ้านที่มีอยู่บ้านมีอยู่แล้วไม่หนักใจ ทีนี้เวลานั้นท่านสามบดีพรหมท่านก็ถามว่าคุณตัดสินใจจริงๆหรือ บอกฉันก็เป็นพ่อคุณมาในการก่อนนะ ฉันก็ยังตามอารักขาคุณอยู่ ทุกอย่างถ้าไม่เกินวิสัยฉันช่วยได้ฉันช่วยทุกอย่างอยู่แล้ว ก็เลยบอกว่าโยม อาการทางร่างกายแบบนี้มันไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ ทำอะไรก็ไม่สะดวกมันลำบากคนทุกคนที่เขามีความเกี่ยวเนื่อง หมอตั้งหลายหมออย่างหมอจรูนนี่หมอ อะไรหมอหญิง นึกชื่อไม่ออกแล้วเมียหมอจรูน แสงโสม สองคนนี้ถ้ามากรุงเทพ เธอก็ต้องมานั่งคอยตั้งแต่4 ทุ่ม 5 ทุ่มบางทีกลับบ้านถึง5 ทุ่มต้องฉีดยานอนหลับให้น้ำเกลือ บางทีหนักเข้าจริงก็ต้องเรียกมาที่วัดท่าซุง แต่คนที่ใกล้ชิดมากที่สุดต้องพยาบาลหนักที่สุดก็คือพรนุชคืนคงดี นี่เป็นตัวแทนของหมอหมอให้ยาอะไรสั่งงานไว้เธอมีหน้าที่ปฏิบัติ การล้างท้องก็เธอ งานโรงเรียนเธอก็ต้องทำงานวัดงานภายในก็ต้องทำ หนักที่สุดต้องผอมลงผอมลงก็คิดว่า ถ้าคนนี้ทำงานไม่ไหวแล้วใครจะพยาบาล คนพูดนะมีถมไป แต่ว่าคนทำจริงๆมันไม่ค่อยจะมี ทีนี้บางคนก็บอกไม่เป็นไรผมทำได้ฉันทำได้ แต่นั่นเขาพูด เขาไม่ได้ทำเวลานี้ไอ้ที่ทำจริงๆที่พยาบาลใกล้จริงๆก็มีคนเดียว แล้วก็ผอมลงทุกวันงานก็หนักงานโรงเรียนก็หนัก งานควบคุมเด็กก็หนัก งานเลี้ยงหมาก็หนัก ไอ้หมาก็มีเยอะเดี๋ยวก็ต้องพาไปหาหมอเดี๋ยวก็ต้องพาไปหาหมอเดี๋ยวหมาตัวนั้นไม่สบายเดี๋ยวหมาตัวนี้ป่วย ยังจะมาพระแก่ป่วยอีก ถ้าแก่ป่วยที่ก็หนักมาก หน้าที่ล้างท้องเป็นหน้าที่ของเธอ และการจัดยาเป็นหน้าที่ของเธอ ตามคำสั่งของหมอ ถ้าไม่สบายหนักหมอที่รับฉากหนักก็คือหมอจรุน หมอจรุนรับโทรศัพท์ดึกดึกดื่นดื่นหมอหญิงก็ด้วยกันของสองตาสองตายาย รับหน้าที่ปฏิบัติสั่งยาบ้าง แล้วก็มีหมอพิเชษกับปัญญาที่อยุธยาอีก ที่กรุงเทพก็ยังมีหมอ มนตรี หมอวัฒนะ แล้วก็ หมอชนะ หมอโป๊ะชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้ ทั้งหมดนี่ก็วุ่นวายไปตามๆกัน แต่ว่าบรรดาท่านทั้งหลาย ทั้งเทวดาทั้งนางฟ้าทั้งพรหมท่านนิ่งไปชั่วขณะหนึ่ง เวลานั้นปรากฏว่าท่านสามดีพรหมท่านพูดขึ้นมาบอกมีทางช่วย คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจตามนั้นนะฉันจะหาทางช่วยก่อน ถ้าพ่อช่วยไม่ได้พ่อตามใจลูกทุกอย่าง พ่อไม่เคยขัดใจลูก แต่คราวนี้ขออภัยเถอะ ขอสักครั้งหนึ่ง ยับยั้งไว้ก่อนว่าไอ้เดือนมกราเนี่ยอย่าเพิ่งตายกันอย่าเพิ่งคิดตาย เลยบอกกันว่ามกราหรือไม่ใช่มกราไม่สำคัญ อาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่ง อุจจาระที่แข็งขวางลำไส้ เป็นประจำ ถ้าอันนี้ไม่ออกความสุขจะไม่มี นี่อาการป่วยหนักจริงมันมีจุดนี้จุดเดียวที่มีความสำคัญยาอะไรก็ช่วยไม่ได้ ใครเขาว่ายาอะไรดีก็ช่วยไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลานี้ด้านเสมหะ ด้านเสมหะก็อาศัยหมอพิเชษให้ยามา เขาเรียกว่ายาเจาะสมอง ให้เสมหะมันไหลออกมาก็ทิ้งไป ที่อาเจียนเป็นเสมหะมีการห่างไปมากเกือบจะไม่มีผ่อนไปได้แล้ว แต่ทางท้องนี่ไม่มีใครสามารถจะแก้ได้ อาการผ่อนคลายก็มีมันอืดมันเสียดมันปวดอยู่เสมอ เวลานี้หนักจริงๆก็ทั้งพูดไม่ชัด ขณะนี้ที่พูดอยู่นี่ก็ลิ้นแตก ยังรู้สึกว่าเสียงดีกว่าทุกวันที่ผ่านมาบางทีพระเทวดาท่านจะช่วย ไม่งั้นท่านผู้ฟังจะฟังไม่รู้เรื่อง ก็เป็นว่าถ้าอาการอย่างนี้ไม่ผ่อนคลายไปจะรอถึงวันสิ้นปี ถ้าวันสิ้นปีไปถึงวันรุ่งขึ้นปีใหม่ นั่นคือวันตาย ของร่างกาย จะไม่ขออยู่ เพราะ ตามสิทธิจริงๆสามารถจะไปได้แต่ว่าพระท่านไม่ให้ไป ถ้าบอกว่าไม่เป็นไรคุณ ฉันจะหาทางช่วยและต้องช่วยให้ได้ ก็เป็นเวลาท่านกลับ พอท่านกลับมาแล้วก็ปรากฏว่ามาเจอลุงสองลุงนั่งคอยอยู่คือลุงพุทธกับท่านลุงใหญ่ ท่านก็เปิดบัญชีขึ้นมาลุงใหญ่เปิดบัญชีบอกคุณ ไอ้เรื่องต่างๆนะมันควรจะระงับไปได้แล้วนะ มันมีแต่เส้นสีทองหนาตลอดไปและใหญ่ขึ้นทุกวัน ใหญ่เรื่อยไปใหญ่จนทั้งใหญ่มาก สำหรับเส้นสีดำสีแดงนี่มันก็จางลงแล้วก็บอกลุงมันจางอะไร เวลานี้มันเป็นทั้งไข้หวัดเป็นทั้งความดัน ทั้งท้องก็อืดเสียดไอ้ขี้ก้อนนั้นมันก็ไม่ออกฉันก็มองเห็น ยาอะไรก็ทำไม่ได้ อย่างนี้ถ้ามันยังไม่ตายมันก็ทรมานแบบนี้นี่พูดไม่ชัดแล้วนะลุงนะ เวลาสอนกรรมฐานในพรรษาในลงสอนกรรมฐานตั้งใจว่าจะสอนเรื่อยไป ถ้าไม่ต้องออกพรรษาถ้าอยู่ แต่ก็พูดไม่ชัดคนฟังไม่ชัด ในเมื่ออาการทางร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้จะเอามันไว้ทำไม จะเกาะร่างกายมันเพื่อประโยชน์อะไร ในเมื่อฉันมันใช้มันไม่ได้ก็เลิกใช้มัน คำว่าตายมันอยู่ที่ร่างกายไม่ใช่จิตใจ แต่บ้านมีที่อยู่ ถ้าเราจะสงเคราะห์คนก็ไม่ยาก ถ้าว่าคนใดเขาต้องการสงเคราะห์เราก็มาสงเคราะห์ ถ้าจิตใจของเขาดีในขณะนั้นถึงขั้นอุปจารสมาธิเขาก็เห็นเราได้ เราก็สอนเขาได้ ไม่ต้องลำบากร่างกายนี้ไม่ต้องลำบากคนอื่น ลุงสองลุงท่านก็นิ่ง ท่านถามว่าพระท่านว่ายังไง ก็เรียนลุงสองลุงบอกว่าพระท่านไม่พูด พระท่านเงียบ ลุงก็เลยบอกว่าคุณ เวลานี้มัน6 ทุ่มเศษแล้วนะ คุณพักผ่อนนอนได้สิ ก็เลยบอกลุงไม่เป็นไรเรื่องนอนนอนกันแน่ แต่ว่ามันจะหลับหรือไม่หลับนี่เรื่องต่างหาก แล้วลุงทั้งสองก่อนจะกลับท่านก็บอกว่าคุณ ผมขอร้อง ว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจตาย อย่าเพิ่งไปจากร่างกายคนที่ยังต้องการคุณยังมีอยู่ แต่คนที่หวังจะสงเคราะห์คุณยังมีอยู่ เคยถามว่าไอ้การสงเคราะห์มีประโยชน์อะไร ในเมื่อทุกขเวทนามีอย่างนี้ ท่านบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ให้ลูกหลานเขามีกำลังใจ คือพระผู้ใหญ่ท่านพร้อมในการสงเคราะห์ ก็มีสมเด็จพุทธโฆษาจารย์วัดสัมพยา ก็สมเด็จพุทธาจารย์วัดสะเกศสององค์นี้เป็นกำลังสำคัญ กำลังให้ความเมตตาแล้วก็มีหลายหลายองค์อีกเยอะ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสงเคราะห์ คนจะหนีการสงเคราะห์ท่านไปยังไง ก็บอกไม่ได้หนี แต่อย่าหนีทุกขเวทนา ถ้าบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ผมขอร้องไว้ก่อน เคยบอกว่าลุงเอางี้ก็แล้วกัน ถ้าการดีขึ้นไม่ต้องขออยู่ อยู่ไม่จำกัดปีไม่จำกัดเวลา เสียงพระท่านบอกว่าตามกำหนดที่จะไว้กำหนดไว้ให้ บอกว่าครับ ถ้าทุกขเวทนาคลายตัวผมอยู่ตามนั้นได้เลยกว่านั้นก็ได้ ถ้าว่าทุกขเวทนาไม่คลายตัว ผมขอตามเวลาที่ผมตั้งใจไว้ สิ่งใดถ้าตรงตั้งใจแล้วจะไม่ยอมถอนความตั้งใจเด็ดขาด พระท่านก็นิ่ง หลังจากนั้นก็นอน พอนอนลงไปคิดว่าทางท้อง เราคลายตัวเข้ามามากจากน้ำมันชาตรี น้ำมันชาตรีนี่ช่วยมาก จนคิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องล้างท้อง แต่อยู่ๆเจ้าสีแดงก็โผล่เข้ามาน้ำมันชาตรีถอยหลัง มันจับก้อนแข็งทันที ท้องอืดเสียด เสียดทั้งวัน จะพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มาก็ต้องทนพูด ไม่ใช่อดทนมันทนอด แต่ในที่สุด ก็มีการความดันสูงเกิดขึ้นไอ้ความดันสูงเกิดขึ้นเนี่ยมันเชื่อไม่ได้ว่าจะตายหรือไม่ตาย ดีไม่ดีมันไม่ตายแต่เป็นอัมพาตมันก็ยุ่งคนอื่นเขา และคนที่พยาบาลก็หนักที่สุดคนที่หนักจริงๆเวลานี้คือพรนุชคืนคงดี เธอก็เป็นผู้หญิง แต่ก็มีความจำเป็นต้องใช้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนอื่น อย่างพระท่านสนใจไม่กันท่านสนใจแต่ฟัง แล้วท่านก็อยู่ประเดี๋ยวเดียว แต่ว่าพรนุชก็ไม่ได้อยู่ด้วยเป็นประจำ เขาให้ยาแล้วเขาก็กลับ ถ้ามีความจำเป็นก็ต้องโทรศัพท์แจ้งเธอ ให้จัดยา บางทีก็ลุกไม่ขึ้น ไอ้เธอก็ผอมงานก็หนักกลางคืนก็นอนดึกงานของโรงเรียนก็ต้องทำงานภายในก็ต้องทำนี่การทรมานคนแบบนี้ไม่ใช่ของโก้ให้บอกลุงบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันลุงนะ ถ้าหากว่าอาการต่างๆไม่คลายตัวฉันตาย ท่านบอกพระขอร้องแล้วบอกขอตามใจพระ ถ้าพระขอร้องแล้วพระต้องให้อาการคลายตัวลง ถ้าทุกอย่างไม่คลายตัวลงขอตายแน่ๆไม่เกินวันที่3 มกราคม 2535ถ้าท่านถามว่าลุงถามเป็นวันดีหรือ พอเป็นวันดีที่จะไปนิพพาน วันไหนไปนิพพานวันนั้นเป็นวันที่ดีที่สุดไม่ต้องดูไม่ต้องดูโห เลิกยาม เป็นอันว่าลุงท่านก็รู้จักวิสัยดื้อ พระท่านก็รู้ยี่ห้อดื้อ ผมก็รู้ดื้อใครก็รู้ไอ้เรื่องดื้อใครก็รู้ มันดื้อมากี่แสนชาติแล้ว แต่ความจริงก็ดื้ออย่างมีเหตุมีผล ไอ้งานที่ทำมันต้องพูด มันต้องเดินทาง นี่เดินทางคราวไรท้องผูกเครียด ถ่ายไม่ออก ถ้าพูดหนักๆเข้าแม้แต่บันทึกเสียงท้องผูกใครไม่ออกเสียด ในงานที่ต้องทำสอนศาสนามันต้องพูด แต่มันก็ต้องเดินทาง แล้วก็โรคมันขวางทั้งสองทางแล้วจะอยู่เพื่ออะไร ก็เป็นว่าลุงกลับ ก็นอน พอนอนลงไปก็นึกในใจว่าคาถาบทหนึ่งที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ ว่าคาถาบทนี้ถ้าทำน้ำมนต์และรักษาได้ทุกโรค นั่นคือทุกขาทุกขังสุปฏิตัง สัมปติจามิ ก็นึกในใจว่าถ้าคาถาบทนี้ถ้ารักษาตัวเราเองไม่หาย จะไปรักษาใคร ในเมื่อท่านให้เรา เราก็จะลองรักษาตัวดู ถ้าคาถาบทนี้ให้รักษาเราไม่หาย ก็จะไม่เกิดประโยชน์กับใคร ก็พอดีคนสุมิตร เรียกว่าสุติสุมิตรา เธอรักษาพัญญาเธอให้พัญญาเธอภาวนาคาถาบทนี้ใช้มีดหมอแตะ เธอหายปวดจะร่างกายหายปวดเป็นอัศจรรย์ ก็นอนภาวนาคาถาบทนี้เป็นฌานคิดว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป การภาวนาทุกอย่างจะใช้คาถาบทนี้เรื่อยไปจนกว่าโรคจะหาย แทนคำว่าพุทโธสมาระหัง แทนทุกอย่างที่ใช้ เว้นไว้แต่บางกรณีบางขณะเราจะไปสวรรค์เราจะไปพรหมโลกเราจะไปนิพพาน ตอนนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าอยู่ปกติ จะภาวนาว่าทุกขาทุกขังสุปฏิทิตังสัมปติฉามิ ว่าเรื่อยๆตามสบาย ก็เริ่มภาวนา พอเริ่มภาวนาอารมณ์ก็เริ่มเป็นสุขอรบรรดาท่านพุทธบริษัท เริ่มสุขแล้วก็เลิกกันดีกว่าไหม เพราะอะไรเพราะเวลามันเหลือไม่ถึงครึ่งนาทีขอลาก่อน ประเดี๋ยวฟังใหม่ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี